สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง A Man Called Otto นะฮะ หรือชื่อภาษาไทยนะครับ มนุษย์ลุงชื่อ Otto นะครับ ภาพยนตร์ปี 2022 นะฮะ จะเข้าฉายที่บ้านเราวันที่ 16 มีนาคมที่ถึงนี้นะฮะ แล้วก็ที่อเมริกาเนี่ยเข้าฉายไปตั้งแต่เดือนธันวาคมนะฮะปีที่แล้วนะฮะ ภาพยนตร์สร้างมาจากหนังสือนิยายขายดีนะฮะของสวีเดนเมื่อปี 2012 นะฮะ โดยชื่อนิยายจะเป็นชื่อว่า A Man Called Ove นะฮะ เขียนโดย Fredrik Backman นะครับ แล้วก็ปี 2013 เนี่ย นิยายเรื่องนี้ก็ได้มาแปลงเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ขายในฝั่งอเมริกา แล้วก็หลังจากนั้น 18 เดือนนะฮะ มันก็ไปติด อันดับหนังสือขายดีนะฮะ ของ New York Times Bestseller List นะฮะ ติดอยู่ถึง 42 สัปดาห์นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นปี 2015 ก็มีการสร้างภาพยนตร์เป็นเวอร์ชันของสวีเดนนะฮะ โดยใช้ชื่อเรื่องชื่อเดียวกับ ชื่อนิยายนะ A Man Called Ove นะฮะ ฉายปี 2015 นะ และเรื่องนี้ได้เข้าชิง Academy Award 2 รางวัลนะฮะ แล้วก็เป็นหนังต่างประเทศที่ทำเงินในอเมริกาสูงสุดของปีนั้นนะฮะ แล้วก็ล่าสุดปีนี้ฮะ เราได้อีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะนำแสดงโดยทอมแฮงค์นะฮะ A Man Called Otto นะครับผม บ้านเราก็อาทิตย์นี้เข้านะ ก็ไปดูกันนะฮะ หนังทำมาใช้ได้เลยทีเดียว budget ภาพยนตร์เรื่องนี้ 50 ล้าน US ดอลลาร์นะฮะ ล่าสุดทำเงินไปแล้วทั่วโลกนะครับ 107 ล้าน US ดอลลาร์นะฮะ ทอมแฮงค์มารับบทเป็นออโต้นะครับ ผู้ชายวัย 63 ปีนะฮะพ่อม่ายนะฮะ เมียเพิ่งเสียไปประมาณ 6 เดือนก่อนหน้านั้นนะฮะ อาศัยอยู่ที่ นอกเมืองที่พิตสเบิร์กเพนซิลเวเนียนะครับผม ภรรยาเขาที่เพิ่งจากไปก็คือซอนยาเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนะฮะ ไอ้ตัวออโต้เนี่ยทำงานอยู่โรงงานเหล็ก บริษัทเกี่ยวกับ เหล็กนะฮะ แล้วก็เพิ่งจะ retire ออกมานะฮะ ซึ่ง ในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีเคสที่ว่าเขาไม่ happy กับที่เขาต้องแบบเสียภรรยาเขาไป ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะไรประมาณผู้ชายที่แบบไม่อยากอยู่ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว เพราะเขาบอกเขาพูดอยู่มาคำหนึ่งว่าซอนย่าเนี่ยคือทุกสิ่งอย่างของเขาก็คือภรรยาของเขา ในเรื่องก็จะมีการเล่าชีวิตของผู้ชายจอโต้ตั้งแต่สมัยเขายังเด็กนะฮะเขาเจอแฟนครั้งแรกยังไง เจอกันที่ไหนสารภาพรักอะไรเขาจะทยอยเล่าจะเป็น flashback เรื่องปัจจุบันนะแล้วก็เรื่องย้อนไปนะฮะโดยตัวซอนย่านะฮะรับบทโดยราเชลเคลเลอร์นะฮะซึ่งในเรื่องนี้จะมีออโต้2เวอร์ชันเวอร์ชันเด็กนะฮะแล้วก็ไม่เด็กเวอร์ชันแบบวัยยังหนุ่มนะฮะแล้วก็เป็นตัวทอมแฮงค์เวอร์ชันปัจจุบันนะฮะซึ่ง ตอนวัยหนุ่มเนี่ยเขาใช้ตัวทรูแมนแฮงค์ก็คือลูกชายคนเล็กของทอมแฮงค์มาเล่นเป็นรับบทนี้นะฮะซึ่งไอตัวทรูแมนแฮงค์อายุ 26 ปีนะครับผม แล้วก็ราเชลเคลเลอร์มารับบทเป็นซอนยาซึ่งตัวของซอนยานี่จะมีเฉพาะเวอร์ชัน สาวๆนะฮะเวอร์ชันแก่จะไม่เห็นหน้าของซอนย่านะฮะแล้วก็ตัวเอกตัวก็คือมาเรนาเทรวิโนนะมารับบทเป็นมาริซอนนะฮะเพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายเข้ามากับสามีของเธอและลูกอีก2คนนะฮะซึ่งวันที่เธอย้ายเข้ามาเนี่ยไอ้ตัวทอมแฮงก์ก็กำลังพยายามจะฆ่าตัวตายซึ่งในเรื่องนี้เขาพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งมากเลยแต่ละครั้งก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็ครอบครัวนี้ของไอ้มาริซอนที่เข้ามาเนี่ยก็ด้วยความที่เธอเป็น South American นะฮะก็คือพูดภาษาอังกฤษไม่ดีเท่าไหร่นะฮะแล้ว need ความช่วยเหลือจากไอ้ตัวออโต้เนี่ย บ่อยครั้งมากเลยจังหวะที่เธอมาก็จะเป็นจังหวะที่ ค่อนข้างไปขัดจังหวะที่เธอมาขอความช่วยเหลือมันก็จะไปตรงกับจังหวะที่ออโต้มันกำลังจะทำเรื่องฆ่าตัวตายอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ครอบครัวนี้เองก็คือครอบครัวที่จะมาเปลี่ยนชีวิตของออโต้ไปตลอดกาลจากผู้ชายที่มีบุคลิกน่ารำคาญเป็นคนที่ไม่น่าคบอ่ะที่เราเห็นในเรื่องนะมันก็จะมีแบบเห็นใครก็ขวางหูขวางตาไปหมดใครทำผิดนู่นผิดนี่คือเหมือนคอยจับผิดถ้าไม่สมัยเลยก็เหมือนไอ้คนที่ขี้ฟ้องประจำห้องอ่ะ feel นั้นเลยแหละก็คือแบบเป็นคนที่งี่เง่าอ่ะก็บนโปสเตอร์เขาบอกว่า Fall in love with the grumpiest man in America นะฮะก็คือคุณจะตกหลุมรักกับผู้ชายที่น่ารังเกียจคนหนึ่งเลยในอเมริกานะฮะก็ผมบอกไปยังเอ่ยภาพยนตร์ความยาวนะครับ2ชั่วโมง6นาทีนะฮะ IMDb ให้เรตติ้งที่ 7.5 เต็ม 10 นะครับผมเรื่องนี้นะฮะก็เป็นการกลับมาอีกครั้งของทอมแฮงค์นะก่อนหน้านี้ผมเพิ่งดูภาพยนตร์ทอมแฮงค์เล่นเมื่อปีที่แล้วมั้งเรื่อง News of the World ผมมี รีวิวอยู่ในช่องด้วยนะลองเข้าไปดูได้นะฮะก็บ้านเราเรื่องนี้ฉายช้ากว่าที่อเมริกาพอสมควรเลยแหละนะฮะผู้กำกับก็มาร์คฟอสเตอร์นะฮะเขียนบทโดยเดวิดแม็กกี้นะครับผมมันก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวของผู้ชายที่ชื่อออโต้ตั้งแต่เขา ยังเด็กโตขึ้นมา ซึ่งตัวออโต้มันจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่คือเขามีปัญหาเรื่องหัวใจเขานะทำให้เขาไม่สามารถไปสมัครเป็นทหารได้ในสมัยวัยหนุ่มนะฮะก็คือทุกครั้งที่ออโต้พยายามฆ่าตัวตายเราจะเห็น moment ดีๆเขาจะพยายามนึกถึง moment ดีๆที่เขาใช้ร่วมกับภรรยาของเขาในอดีตนะจะมีการ flashback ให้เราได้เห็นนะ มันก็เป็นแบบคือทุกความสัมพันธ์มันจะมี moment ดีๆเก็บไว้ซึ่งแม้วันหนึ่งอ่ะเขาอาจจะไม่อยู่กับเราแล้วจะด้วยอะไรก็ตามแต่มันจะมี moment ดีๆให้เรานึกถึงทุกครั้งนะฮะเรื่องนี้ก็เช่นกันนะฮะทุกครั้งที่ทอมแฮงค์พยายามฆ่าตัวตายอ่ะในเรื่องก็หลายครั้งนะหลายวิธีนะฮะก็จะมีเขาจะนึกถึงก็ตัดโชกกลับไปเลยว่าตอนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราจะได้รู้อดีตตั้งแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีเหตุและผลรองรับทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าเมื่อก่อนมันมีอะไรเกิดขึ้นประมาณนี้เล่าไปจนถึงท้ายเรื่องอ่ะก็คือเรื่องนี้ผมจะได้กลิ่นอายของ Forrest Gump นะฮะ ซึ่งเราก็เหมือนกันเล่าชีวิตของคนคนหนึ่งนะตั้งแต่วัยรุ่นจนเขาแก่อะไรประมาณนี้นะก็ feel คล้ายๆกันนะมีการเล่าเรื่องนะฮะ อย่างเรื่องนี้ทอมแฮงค์มาเป็นออโต้นะครับผม ผู้ชายที่น่ารังเกียจแล้วก็เรื่องนี้มีแมวด้วยครับผมทาสแมวก็ไปดูกันได้เด้อแมวน่ารักอยู่ ก็โปรเจกต์เรื่องนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2017 นะฮะ ตอนนั้นก็มีการประกาศว่าทอมแฮงค์จะมารับบทเป็นภาพยนตร์เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะฮะ ที่ adapt มาจากไอตัวเวอร์ชันภาษาสวีเดนปี 2015 นะฮะ แล้วก็เป็นการสร้างนะครับ ร่วมสร้างระหว่าง Playtone นะครับบริษัทของทอมแฮงค์เองนะฮะ partner เขาคือแกรี่กรอสแมนนะฮะลีตาวิลสันนะฮะ แล้วก็มาร์คฟอสเตอร์มารับเป็น ผู้กำกับเดือนมกราคมปี 2022 นะฮะ แล้วก็เดือนเดียวกันโซนี่ก็ประกาศได้ซื้อสิทธิ์ในการ จำหน่ายภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะ ในราคา 60 ล้าน US ดอลลาร์ก็คือซื้อสูงกว่าทุนสร้าง 50 ล้านนะฮะ เริ่มถ่ายทำที่พิตสเบิร์กเพนซิลเวเนียนะฮะ ก็คือ location เดียวกับที่เหตุที่เกิดในเรื่องนะฮะปี ถ่ายทำตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว จนถึงเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะฮะ ก็ถ่ายทำไปประมาณ 3 เดือนนะฮะ เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับโทมัสนิวแมนมาทำเพลงให้นะฮะ แล้วก็มี soundtrack Till You're Home นะฮะ by Rita Wilson นะฮะ เรื่องนี้ก็รู้สึกอันนี้ได้เข้าชิงรางวัลด้วยนะฮะ ไอตัวเพลงเพลงนี้นะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเนี่ยเป็นในจำกัดโรงภาพยนตร์นะ ตอนนี้เข้าฉายที่นิวยอร์กซิตี้กับลอสแอนเจลิสนะฮะ29 ธันวาคมปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็ฉายทั่วอเมริกา 13 มกราคมปีนี้นะฮะ Sony Picture นะครับจัดจำหน่ายนะฮะ แล้วก็ล่าสุดนะครับ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีบริการ video on demand นะฮะที่อเมริกานะ Vudu นะฮะ แล้วก็ Prime Video ก็คือต้องจ่ายเงินเพื่อจะดูนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะ Blu-ray ก็จะออก oh my god แผ่น Blu-ray ที่อเมริกากับ DVD จะออกขายเนี่ยวันที่ 14 มีนาคมนะก็ ออกก่อนเข้าบ้านเรา 2-3 วันนะฮะ ก็นับถึงวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมานะฮะ A Man Called Otto เนี่ยทำเงินที่อเมริกาไปถึง 63.7 ล้านดอลลาร์นะฮะ แล้วก็อีก 43.4 ครับ นอกอเมริกานะฮะเบสก็ 107 ล้านดอลลาร์นะฮะ Rotten Tomato นะครับ ให้เรตติ้งที่ 69%นะฮะ แต่ฝั่ง Audience หรือคนดูเนี่ย ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากและให้ถึงที่ 97%นะ ซึ่งก็เทรนด์เดียวกับผมชอบมากเรื่องนี้นะฮะ อย่างที่บอกผมเป็นแฟนของทอมแฮงค์แล้วก็ภาพยนตร์ทอมแฮงค์หลายเรื่องผมก็ดูเกือบทุกเรื่องนะฮะ แล้วก็ CinemaScore นะครับ ให้เรตติ้งที่ A นะครับ จาก Scale A บวก to F นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็ Post Tag นะครับ ได้คะแนนที่ 93%นะฮะ ก็หลังจากที่ผมได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะ ผมชอบมากเลยนะ ผมเชื่อมั่นว่าคุณคงชอบมันผมมันเป็นcomedy drama นะ เป็นหนังเรื่องเล่ามันจะมี อย่างมันจะมีคุณอาจจะได้ทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็น้ำตาจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ทอมแฮงค์มารับบทเป็นคนแก่อายุ 63 ปี ซึ่ง สิ้นหวังแล้วกัน ด้วยความที่เขาจากภรรยาเขาไปแล้วก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้ว แล้วก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งย้ายเข้ามาบ้านตรงข้ามอ่ะ ทำให้เขาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตเข้ามาแล้วก็จะมีเจ้าแมวตัวหนึ่งเข้ามา แล้วก็มีเพื่อนบ้านมีอะไรหลายๆอย่างนะ จากผู้ชายที่ทำตัวงี่เง่างี่เง่ากลายเป็นเขาเป็นคนใจดีจิตใจดีนะแต่ด้วยความหลายๆเรื่องที่กระทบกระเทือนชีวิตเขาอะไรเขารู้สึกว่าไม่คนที่ไม่มีความสุขมากกว่านะฮะแล้วก็ในเรื่องเนี่ยมันจะมีพูดถึงเหรียญ quarter ปี 1964 นะในเรื่องออโต้มันจะได้เหรียญนี้มาจากภรรยาเขาในวันแรกที่เขาเจอกันใช่ไหมเขาก็จะย้ำไอ้เหรียญนี้มันทำมาจากไอ้เงินแท้ๆ 100% นะซึ่งจริงๆแล้วในความเป็นจริงเนี่ยไอ้เหรียญ quarter คือเหรียญ25 เซนต์นะเนี่ยปี 1964แล้วมันทำมาจาก 90% เป็นเงินแล้วก็อีก 10% เป็นทองแดงนะฮะแล้วก็ในเรื่องมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบไปเอาชีวิตของออโต้ช่วงอายุ 30 ใช่ไหมซึ่งตรงนั้นเขาก็ไม่ได้ใช้ไอ้ตัวทรูแมนแฮงค์ลูกชายของตัวทอมแฮงค์เนี่ยเขาไปเอา ใช้เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกทำขึ้นมานะฮะโดยเอาซีนมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Burbs นะปี 1989 ที่ทอมแฮงค์เล่นนะเอามาใช้ทำเป็นตัวเขาในเรื่องนี้นะฮะบน blue screen นะเป็นตัวเขาในวัย 30 ในเรื่องนะมีอยู่ซีนหนึ่งนะก็อย่างที่บอกนะไอ้ตัวนิยายแล้วก็เวอร์ชันภาษาสวีเดนก่อนหน้านี้ที่เป็นหนังนะมันใช้ชื่อเรื่องว่า A Man Called Ove นะก็คือ มันเป็นภาษาออกเสียงเป็นภาษาสวีเดนนะฮะแต่พอเป็นภาษาอังกฤษเขาเลยเปลี่ยนเป็น Otto นะให้คนเข้าใจง่ายขึ้นนะแล้วก็ในเรื่องมันจะมีซีนหนึ่งที่ตัว ออโต้เนี่ยมันวิ่งไล่ตามไอ้พนักงานส่งสินค้าส่งไปรษณีย์ของบริษัท UPS นะฮะซึ่งรถคันนี้มันจะสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ แล้วเขาจะพูดว่าแล้วก็ตะโกนเนี่ยผู้ชายที่ขับรถสีขาวไม่ทำเหมือน you เลยเนี่ยเรื่องปัญหาเรื่องจอดรถใช่ไหมซึ่งในเรื่องเนี่ยไอ้คำว่าผู้ชายในรถสีขาวเนี่ยเขาเรียกว่า a guy with the white truck เนี่ยเขาก็คือจะ refer ไปกับบริษัทคือ FedEx นั่นเองซึ่งเป็นรถสีขาวใช่ไหมแล้วก็คือทอมแฮงค์เนี่ย เล่นภาพยนตร์เรื่อง Cast Away ปี 2000 นะฮะซึ่งเขารับบทเป็นพนักงานของบริษัท FedEx ในเรื่องนั่นเองนะฮะก็เรื่องนี้แนะนำให้ไปดูเลยนะหนังเป็นหนังที่ทำมาได้ดีแล้วก็น่าสนตอนแรกผมดูผมก็เฉยๆนะพอดูไปแล้วสนุกอ่ะแล้วก็ ชอบด้วยล่ะด้วยความสนุกหนังมันก็จะเป็นหนังที่คงไม่มีอะไรมากอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วหนังทำมาได้ดีถ่ายทอดชีวิตของคนคนหนึ่งออกมาเราได้เห็นน่ะปัญหาของเขาอะไรที่เขาเป็นอย่างนั้นหนังจะค่อยๆปล่อยเหตุผลต่างๆเหตุที่เกิดในอดีตให้เราได้รู้อ๋อมันเป็นอย่างนี้มาก่อนหน้านั้นเองมันถึงได้ ผลมันถึงได้เป็นอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวคิดว่าผมจะไปหาเวอร์ชันในตัวสวีเดนปี 2015 มาดูนะ A Man Called Ove นะฮะ มาดูแล้วมันต่างอะไรกันยังไงแต่ไอตัวเวอร์ชันของทอมแฮงค์ผมชอบนะผมให้เรื่องนี้ที่ 8 คะแนนเต็ม 10 นะครับหนังเนี่ยดราม่า comedy เนี่ยไอจังหวะมุกหัวเราะฮาๆก็มีนะแต่มันก็ไม่ได้หนังตลกอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ผมชอบตัวนี้มากเลยไอตัวใช้คำว่านางเอกก็ได้เพราะว่าไอตัวเมียของทอมแฮงค์ในเรื่องซอนยามันก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่ตัวมาเลนาเทรเวอร์หรือมาริซอลนะเธอเล่นได้ดีมากๆเลยซึ่งตัวเธอเองเนี่ยตัวมาริอาน่าเนี่ยเธอเล่นละครเวทีนะเรื่อง อะไรนะเดี๋ยว ละครเวทีเรื่อง Mentiras นะฮะแล้วก็เธอเล่นเรื่องถึง 1,000 รอบนะฮะคนชอบดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไอ้ละครเวทีตัวนี้นะฮะเป็นละครเวทีของเม็กซิกันนะฮะก็ครับผมเข้าแล้วนะฮะวันพฤหัสที่ถึงนี้นะฮะมนุษย์ลุงชื่อออโต้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะแล้วก็บอกได้เลยว่าสนุกคุ้มค่าเงินค่าตั๋วคุณแน่นอนนะฮะไปดูฮะไปให้กำลังใจทอมแฮงค์นะฮะแล้วผลงานกับของมาร์คฟอสเตอร์ทำมาได้ดีนะครับไปดูว่ามันจะมีหนังอะไรเขาที่ผมอยากดูอีกไหมนะฮะก็ถึงตรงนี้แล้วนะครับถ้าพึงพอใจกับคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะมีรีวิวหนังมาเรื่อยๆนะช่วงนี้นะฮะก็เป็นเพจเล็กๆนะเป็นช่อง YouTube เล็กๆนะที่เรา มาคุยเรื่องหนังมาเล่าเรื่องหนัง feel อยากให้เหมือนว่าไปดูหนังมาแล้วมาเล่าให้เพื่อนฟังนะฮะที่นี่ไม่มีเซียนหนังฮะมีแต่คนที่รักการดูหนังแล้วก็มาเล่าความรู้สึกหลังจากที่ดูหนังเรื่องนั้นๆให้เพื่อนฟังนะฮะพี่ชอบประการใดไม่ชอบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับก็จะนำมาปรับปรุงนะแล้วก็ผมมีร้านใน Shopee นะครับ Die Hard Retro นะฮะเสื้อยืดสวยๆนะฮะแล้วก็เนื้อผ้าดีๆด้วยแล้วก็มีเครื่องเล่นเกมมือ2จากญี่ปุ่นเข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เด้อ เอาเป็นว่าก็คงเท่านี้นะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่องมนุษย์ลุงชื่อออโต้ A Man Called Otto นะครับเป็นเรื่องล่าสุดของทอมแฮงค์นะฮะ Rotten Tomato ให้เรตติ้งถึง 97% นะครับผมอย่าลืมไปดูกันนะครับผมพฤหัสนี้ในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณนะฮะผม โอเคครับแล้วเจอกันครั้งหน้ามาดูว่าผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องอะไรคุณได้ฟังกันนะผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ